สวัสดีครับ กลับมาพบกับ iDol-me อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอมาแบบรัวๆเร็วๆเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็เห็นกล่องอย่างนี้ก็คงจะรู้กันทุกคนแล้วมั้งว่า CD BNK ดีอะได้มาถึงมือแล้วนะครับผมเนี่ยสั่งต้องบอกก่อนว่าผมอะสั่งวันสุดท้าย แล้วก็เรียกว่ามันจะปิดรอบอยู่แล้วอะผมถึงได้สั่งไปนะครับผมมิได้สั่งแบบ ก็ถือว่าได้ค่อนข้างไว ส่วนหนึ่งผมกำลังโอ้โหแต่ดูสภาพดิแพ็คมาแบบไม่ค่อยอันนี้แบบไม่ค่อยเท่าไหร่อะแบบแพ็คมาแบบเนี้ยแล้วก็เอาหนังสือวางไว้ ผมสั่งมาค่อนข้างต้องบอกก่อนเลยว่าค่อนข้างน้อยเพราะว่าผมสั่งมาแค่ยังไงดีสั่งมาแค่ทั้งหมด10 แผ่นเอ้ย8 แผ่นกับ photo ไอตัว photo album ไม่ใช่ดิ photobook อ่ะอีก2อัน Type AB นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันโหแพ็คมาแน่นมากสำหรับสิ่งเนี้ยผมกำลังคิดว่าด้วยความที่คนมันสั่งน้อยด้วยมั้งครับก็เลยได้ของกันค่อนข้างไวเพราะว่าเหมือนผมดูจากที่ไหนมาสักที่มันค่อนข้างที่จะบอกว่าไอตัวอะไรนะอ้าวแล้วมันทำไมเป็น Type D 2อันล่ะไอ Type B 2อันล่ะเอาแล้ว Type A ผมอะ Type B ที่มันมีปัญหาเปล่าวะใช่ไหมที่เขาบอกว่า Type B มีปัญหาเรื่องพิมพ์อะไรไม่ถูกต้องสักอย่างเดี๋ยวเขาจะไอเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันผมว่าผมสั่ง Type A B มานะแต่มันมาเป็น B 2อันซึ่งเดี๋ยวผมไปเช็คดูอีกทีนึงว่ามันจะยังไงเดี๋ยวเปิดมือถือดูก็ได้แป๊บนึงผมคิดว่าไม่น่าจะแพ็คผิดหรอกผมอาจจะผมแพ็คไปดูแล้วครับมันผมสั่งผิดมันน่าจะกดลั่นไปเป็น B 2อันอะแล้วไม่มี A หรืออย่างนั่นแหละประมาณนั้นแหละมั้งผมดูใน Shopee แล้วกลายเป็นว่าผมสั่ง Type B มา2อันไม่มี Type A มา เซ็งเลย แล้วก็ไม่ไอตอนสั่งก็ไม่ดูด้วยเพราะมันจะหมดเวลาก็คิดว่าสั่ง AB มาแล้ว ช่างมัน เดี๋ยวมีเวลาวันว่างหรือวันไหนก็เดี๋ยวค่อยไปหาดูใน ตลาดแล้วก็ค่อยซื้อมาแทนแล้วกัน สำหรับอันนี้ก็ไม่มี photobook Type A ให้ดูนะครับผม นี่ก็ผมสั่งมาแค่10อันเพราะว่าคิดว่างานจับมือมันคงจะไม่มีอีกแล้วแล้วผมไม่ชอบ อย่างที่เคยบอกไปว่าผมไม่ค่อยชอบไอ้ตัว กิจกรรม Greeting You Online เท่าไหร่มันคือได้แค่ได้เจอน้องได้คุยอะแต่ว่ามันไม่ได้ feeling ของงานจับมืออะผมก็เลยแบบ เราก็ไม่รู้ว่าปีเนี้ยไม่รู้ด้วยซ้ำด้วยว่ามันจะแบบมีงานจับมืออีกหรือเปล่า อาจจะได้เลื่อนไปปีหน้าเลยถ้าเลื่อนไปปีหน้าเลยก็เผลอๆอาจจะเป็นงานแบบ ส่งท้ายน้องๆเลยอ่ะเพราะก็หลายคนมันก็ ผมเท่าที่ดูอ่ะก็หลายคนมันก็ไม่ต่อสัญญากันแล้วใช่ไหม ก็กิจกรรมก็ อาจจะเป็น <laughs> ได้จับมือพร้อมกับส่งลาน้องๆไปเลยก็ได้นะครับผม อ้อยเห็นมีน้องบางคนทักผมมาในคลิปก่อนว่าผมได้กรีดซองอันนี้ไปก่อนหน้าแล้วไอ้2ซองที่ผมว่ามันถูกกรีดไปแล้วอะผมก็ไม่ได้เช็คแต่ก็ ขอบคุณที่เตือนมานะครับผมเดี๋ยวใครที่ดูย้อนหลังไปก็ เดี๋ยวผมค่อยไปไล่เช็คอีกทีเพราะช่วงนี้เอาจริงๆอะก็คือไม่ค่อยว่างนานๆผมจะเข้ากรุงเทพมาเพื่อมาเอาของสักทีหนึ่ง เพราะว่าผมก็อยู่ต่างจังหวัดเป็นหลักแล้วไม่ได้อยู่กรุงเทพเท่าไหร่ นะครับ นี่ก็จะ เป็น booklet นะครับผม แล้วก็เป็นแบบเหมือน อันนี้จะเป็นกึ่งๆเป็นแบบ photo ไอเป็นโปสเตอร์ด้วย แต่มันเป็น cover อันนี้ก็จะเป็นตัว ส่วนใหญ่ก็เป็น เน้นคู่จิ้นไอ้ทำไมในน้ำหนึ่งไม่คู่กันล่ะ หรือว่าคู่เขาไว้ข้างหลัง ก็ไม่นี่ ทำไมมีรูปคู่จิ้นแค่ ไข่ปุ๊บกับวีจี้อ่ะ เอ้า อ๋อน้ำหนึ่งเนย เอาปันจอนอไม่มีเหรอ หรือว่ามีอีกไทป์หนึ่ง อาจจะมีอีกไทป์หนึ่งก็ได้มั้งครับผมไม่แน่ใจ ใครที่มีไทป์เอรีวิวด้วยครับผมไม่มีรีวิวเสียใจจัง นี่ก็จะเป็น การ์ดนะครับผมการ์ด music มีคนผมว่าเปิดมาขูดมาแล้วไม่เจอเพลง อันนี้ด้วยนะครับผมเห็นในกลุ่มนะครับผมกลุ่มคอมมูอันนี้รูป เฮ้ย คนแรกก็พี่โอ้โหครูแก้วเลย ได้โอชิเลยใบแรกใบที่2เป็น อุ้ย มิวจิกกี้ โชคดีจังอะ เฮ้ย แต้มบาป บุญบาปแต้มผมดีจังวะ ถ้าเปิดมาเป็นพี่เชอร์นี้ ข้างในนี้ อันแรกนี้เป็นแบบ อันนี้จะเป็นกล่องไทเอนะครับผม เปิดเลย ปุ๊บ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  ดันออกมา ผมว่าหลังๆ กำลังจะชมว่าหลังๆอะดึงง่าย จะดึงไม่ง่าย อันแรกโชว์ซะงั้น อันนี้นะครับผม นี่ติดแอร์เหมือนกัน ก็ booklet ก็เป็นเนื้อเพลง แล้วก็รูปเหมือนกับใน ไอตัวไหนวะ ไอตัวหน้าปกไทบีอะ ไอโปสเตอร์ไทบี ช่างมัน ไม่ค่อยสนใจละ ดูรูปดีกว่า ฟึบ ใครวะ อ๋อ น้ำหนึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ น้ำใส คนแรกเป็นน้ำใสนะครับ เฮ้ย หรือว่าจะหลอกให้เราดีใจแค่เป็น photo set วะ ไอตัว photobook วะ ตัวซีดี ไม่เป็นไร เราได้โอชิเรามาแล้ว แล้วก็ได้โอชิเพื่อนเรามาแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องง่ายมากที่ เราจะไม่ต้อง เอ้ย ไม่ต้องไปตามหาอะไรให้มันวุ่นวายมากนะ เพราะว่า เดี๋ยวน้ำใสน่าจะแลกหาไปน่าจะไปแลกหาน้องเคสได้ ฟึบ เปิดมา เป็น เฮ้ย ผมคอมครูแก้วว่ะ จริง เฮ้ย เป็นครั้งแรกเลย ตั้งครั้งแรกนี่มา 10 อัลบั้ม 10 ซิงเกิลแล้ว 10 ซิงเกิล 2 อัลบั้มแล้ว ผมไม่เคยได้คอมในการแบบเปิดไอ้นี่เลย แบบที่มีถ้ามี2รูปอะผมไม่เคยได้รูปครูแก้วแบบ ไม่ต้องไปตามหาเทรดอะอันเนี้ยเป็นครั้งแรก แล้วก็โชคดีมาก ขอบคุณมากครับน้องแก้วชีวิตแม่งดีจริงๆเลย คุ้มแล้ว ถือว่าผม success ละ ที่เหลือก็ใครก็ได้ แต่รูปผมอะชอบรูปนี้นะ รูปเนี้ยของแก้วอะเนี่ยชอบรูปนี้ของแก้วมากกว่า รูปนี้ผมว่ามันเลือกแสงมันตกหน้าน้องไม่สวยอะ เห็นรูปนี้แล้วผมนึกถึงรูปสิ่งไหนว่าที่รูปมันหลอนๆหลอกๆตาหน่อยๆ แผ่นหนึ่งนะครับ เป็น โห น้องมินมิน หน้ามินมิน พอดีเมื่อกี้ตอนเปิดมามันเห็นชื่อมินมินอยู่ตรงเนี้ย แถวๆไหนวะ เนี่ย เปิดมาเห็นมินมินอยู่ตรงเนี้ยแป๊บๆ เฮ้ยคิดอยู่ เฮ้ยมินมินเหรอ แล้วก็มินมินจริงๆด้วย แต่ไม่ได้ทักนะ แค่แบบเห็นแวบๆ มินมินก็มา มินมินเอาไปแลกใครได้อะ แลกใครไม่ได้เลยอะ แลกใครได้มั้ง ไม่ได้โอชิมินมินนะครับ รุ่น2นี่ แก๊งปลาเผานี่ไม่ได้โอชิใครเลย เอาละแผ่นสุดท้ายของ Type A นะครับผม เป็น ฟึบ น้องจิ๊บ เย้ น้องจิ๊บผู้ หายไปนานไปรักษาตัวกลับมาแล้ว จริงๆอะอยากเห็นน้องแบบ ทำงานต่ออะ อยากเห็นน้องทำงานเร็วๆ คิดถึง คือจริงๆอะคิดถึงเสียงแบบ เสียงจิ๊บร้องเพลงนะ นานมากแล้วแบบไม่ได้ฟังเพลงแบบไม่ได้ฟังเสียงแบบจิ๊บร้องเพลงอะ แล้วผมไม่ค่อยสุ่มเจอ stage ที่จิ๊บขึ้นด้วย ไม่รู้เป็นอะไร แล้วก็พอน้องป่วยน้องหายไปแล้วก็เลยบอกรู้สึกว่า คิดถึงขึ้นมาทันที อันนี้จะเป็นไทอะไรวะ ไทบีนะครับผม ก็ไม่มีอะไรนี่หน้าปกธรรมดา แจ็คเก็ตก็เหมือนเดิมนะครับผม คล้ายๆกัน คล้ายๆกับ ไทเอ ต่างกันข้างหลังนิดหน่อย ไม่มีอะไรสำคัญมาก หลักๆเราไม่อยากดูข้างหลังนะ เราอยากดูนี่ ปึ๊บ ใครวะ แบมบู ใช่ แบมบู เดี๋ยวเอาแบมบูไปหาแลกน้องวีดีกว่า ไม่ใช่ น้องวิว ไม่ใช่น้องวีนะครับ น้องวิว แต่ว่ามันไม่มีงานอะตอนเนี้ย จะไปเจอน้องๆมันก็ยากเหลือเกิน นะครับ ถัดมาเป็น หลามปัน โอ้โห ใส่มาให้ซะ2ชั้นใช่ไหมกลัวไม่รู้ นี่ไง หลามปัน น่ารัก จุงเบ เอ้ย อีกอันเปิดยากจัง ขอมิวสิกอีกอัน ผมจะได้เอาไปขิงเพื่อน ไม่ใช่ไปขิงเพื่อน ได้ไปเพื่อนได้ไม่ต้องไปหา เพราะดูทรงแล้วเพื่อนผมมันไม่ได้มิวสิกเลย เอ้ยชึบ เอ้ย ผมได้คอมมินมินว่ะ ดูดิ ผมได้คอมมินมินแล้วอะ 10 แผ่นได้คอมเว้ย ปกตินี่สั่งเยอะก็ไม่ใช่ว่าจะคอมกันง่ายๆนะ ครั้งนี้นี่คือได้คอมแบบ ง่ายจังวะ ถ้าไหนดีนี่ก็ มิวสิก มิวจิก โลมาไปปะน้องเคยังไม่ได้เลย เจนิสก็ไม่ได้ ฟึบ ได้สล็อตเจนนะครับผม เย่ หมดแล้วนะครับผม สรุปก็คือ ชุดเซมนะครับ เดี๋ยวก่อน เอาคอมก่อน ผมได้คอมมินมินนะครับผม แล้วก็คอมครูแก้วนะครับ โอชิ สบาย อันนี้เป็นครั้งแรกที่รู้สึกสบายมาก แทบรู้สึกว่าที่เหลือนี่คือของแถมแล้วอะ ไม่ต้องไปตามหาอะไรแล้ว ไม่รู้สึกว่าต้องเอาอะไรไปเทรดอะไรแล้ว เพราะเรามีโอชิของเราแล้วนะครับ แล้วก็มีน้องปั้นนะครับ น้องเจน น้ำใส มิวสิก แบมบู แล้วก็น้องจิ๊บนะครับ หายแล้วก็กลับมาร้องเพลงให้พวกพี่ๆฟังนะจ๊ะ คิดถึงนะจ๊ะน้องจิ๊บ โอเค ก็คงจะเท่านี้ครับ เรียบง่ายไวดี เพราะผมก็เอาจริงๆก็หิวข้าว แล้วก็เพิ่งมาถึงกรุงเทพได้ไม่นาน แล้วก็อาบน้ำอาบท่า แล้วก็เนี่ยแกะรีวิวให้เลย เพราะฉะนั้นเอาไว้เจอกันครั้งหน้า ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวผมไปตามหาแผ่น อันนี้ไทเอก่อน ไม่เข้าใจว่าตัวเองสั่งวืดไปได้ยังไง ทำไมถึงเอา B มา 2 อัน โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย